โอเคพนักงานขึ้นได้เลยใช่ไหมคะ ไป18ใช่ไหม18 20 22 24เลือก18ใช่ไหมคะ น่าจะพอ คุณผู้ชมครับ ขณะนี้ก็18 20 22 24ช่วงนี้ มองเห็นทุกคู่เลย นะ กำลังจะ ขึ้นนะครับ ก็บรรยากาศชมดีๆครับไปดูกันว่าอะไรไปดู
พยายามเพิ่ง เออย่าเพิ่งอ้วน เออสวยแล้ว
ครับส่วนนี้คือการนั่งนะครับ คือบรรยากาศสวยงามก่อนเท้า นะครับ ด้วยนะครับออกจากสถานีประมาณ ทุ่ม 15เป็นต้นหรือว่าปีก็ได้เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ ไฟกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูกันว่างานไหนไปดูกันครับ
เออที่บอกเอาบันไดลงแปลว่ามีเตียงบนเด้อนอกนั้นไม่มี
อ๋อมา
เอาออกที่เรา ไปเลยขึ้น โทษนะคะไอ้เอากระเป๋าไอ้ใบสีม่วงนะคะ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือทันที
ต้นไปถ่ายอะไรไม่เห็น
อ๋อเห็นป้าย จังหวัด
นี่อะไร
อ๋อจอกผ้าห่มของ บริการ
เวลาจะไปเข้าห้องน้ำอ่ะเรียกแม่ด้วยนะ
ครับ
ไปด้วยกันพร้อมกัน
จะดูก็ได้
ใส่หัว
มีตัวหัวสนิทจะเอาหัวไปทำ
นะครับ
วันถ้าหนาวบอก
ครับ
เอาตีนส้นกัน
ครับ
กางเกงใส่เข้าไปดี
ไฟฟ้ามาแล้ว
หลีเอายาเขียวเปล่า
ว้าว
หลีเอายาเขียวเปล่า